มวนแห้ง พูดนะ ไปแล้วเอา เอาเอาเอา มุนเบิดหญ้ามุน สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลแฮะไม่เอา อย่าไปขุดโน่นขี้ดินถอย เออ เหรียญนวล เพื่อนนะเสียงเพื่อนนะ เพื่อนนะเสียง เสียงดีมาก เพื่อนนะ เสียงดีครับ จัดสามชาเลยมิ่งบอก อ่าสามชาเด้อ เอาดิดิ เออเออละเอาดิดิ โอ้โอ้หน้าพุ่งกระจุยกระจายได้ปะแม่เบิ้งเออเออเออ เออเออ เอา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 โอ้ คักขนาด มวนแห้งใช่ไหม ไปไปทางนู้นถอย ถอย ถอยไป เอาเสียงก่อนเร็วเสียงแอกแอกแอกก่อน แอกแอกแอกเสียงดิ พูดนะพูดนะ ดันอย่างเดียว เล่น พูดนะมุดน้ำแล้วไม่แม่มุดน้ำแล้ว พูดนะ ไปแล้ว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 เฮ้ย โอ้โห นะ หาแนวกิน คุณนะ ไม่เข้าฝั่งนั้นถอย ถอย เออ อ้อยหวานๆครับแม่เมียเพิ่นเอฟไว้ให้ลาครับกับแม่หางดีครับ ขอบคุณแม่แม่ด้วยครับ เอฟอ้อยเอฟกล้วยไว้ให้ลากินครับเออพุ่นนะดูครับ เล่นโค่นแล้วมาเจอลมมันจะตกลมอีกได้ไหนพุ่นนะไปไปแม่ เอาไปแม่กินน้ำพุ่นนะ ไปหมุนเบิด พุ่นได้ล้อรถแล้วพุ่นนะพุ่นนะไปได้อีก อึ๊บอึ๊บ <laughs> ล้อรถเล่นตั้งนะ <laughs> รอรถเรียนลัดหนาเมื่อกี้ เออหางดีเอิ้นแล้วไป หางดีเรียกแล้ว รอรถ ไปทางพุ่น เอ้ย ไปได้เยกมึงมึง ยังอุ่นวัวอ้อมบ้านนี่เลย โอ้ยเนาะแม่แม่ หาเดินเล่นเป็น ตามภาษาเด็กหน่อยคุณแม่ สำรวจบ้านเพิ่นมาเอาทู เดี๋ยวแม่ก็เอื้อนไปกินนมอีกนมห่าวดิ นั่นนั่นนั่น ถอย อย่าไปตามต้นไม้กำลังปลูกสวยๆโอ้ พูดนะ ไปแล้วเอา เอาเอาเอา มุนเบิดหญ้ามุนเบิด มุนเบิด พูดนะ ถึงอ้อยถึงหญ้าถึง กิ่งไม้โอ้โห มุนหนุ่ยปุ้ยเบิดเอ้พุ่นแม่ไปกินโตที่อะไรไปเมื่อกี้แม่ทางพุ่นเออถอยไป ทางตัวเองก็ไปหน่อยพุ่นบ้างอยู่พุ่น พุ่นนะ มุนเบิด หญ้าไม้ยังมุนเบิด ตาอ้วนออกมาเล่นทีเดียวพุ่นน่ะเสียงพุ่นน่ะ เสียงดีคักอย่าไปขูดมันเป็นหลุม พุ่นน่ะ ไปขุดมันเป็นหลุมเนี่ย เอาเอาเอาเบิ่งดูครับแม่แม่ ขุดเป็นหลุมเบิด เฮ้ย ใจยังอ้วน ไปแล้วไปแล้วไปทางไหน ไปใส่นั่น อย่าไปเล่นข้างอันนี้คุณยายไป มันจะตายเออ นี่ ไป ทางพุ่นเออ ไป ไปหาแม่พุ่นแม่อยู่ทางพุ่น ไปถอยไปหาแม่ทางพุ่นไป แม่ถามหาอะไรเหรอ เดี๋ยวลัดทางก่อน ไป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  ทางพุ่น ไปเอา นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วไปเร็วๆไปหาแม่เร็วๆทางพุ่น เบิ่ง ถอยแล้วถอยแล้วถูเอาถู ถูตูด เบิ่ง เฮ้ย ขึ้นนะ เฮ้ยดีใจครับก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ